ฝากตัวด้วยนะคะสิไปสาวน้อยสิไปปฐมพร้อมนะคะเด้อ
ฝากเพิ่นแล้วเพิ่นพี่น้องเพิ่นหลายที่ตายนี่
ฝากด้วยเด้อค่ะฝากเนื้อฝากตัวด้วยสิฮันน้องมาล่ำโอ้ละเนาะนะคะเด้อ
มาพี่น้องสำหรับมื้อนี้ก็สิมาเว้าถึงเรื่องราวข่าวสารของวงการหมอร้องหมอรำคือเก่านะคะแต่ว่ามื้อนี้ก็สิพาพี่น้องนะคะไปชมบรรยากาศของทางสตูช่องเวิร์กพอยต์ว่ากันว่าสำหรับทางด้านบอสโจยมนินทร์เพิ่นได้มีการเฮ็ดคลิปออกมาในช่องสาวน้อยเพชรแพงซึ่งก็คิดว่ามีหลายคนได้เห็นคลิปนี้แล้วแต่ก็คิดว่ามีอีกหลายคนคือกันที่ว่าบ้านได้เห็นคลิปนี้ก็สิเอาขึ้นมาให้แฟนคลับ เอฟ ซี ได้รับชมรับฟังกันนะพี่น้องเนาะนะคะแล้วบัดนี้เป็นจั่งใดหลังจากที่ว่าทางด้านบอสโจยมนินทร์เพิ่นได้มีการกำลังถ่ายคลิปในขณะที่กำลังถ่ายคลิปก็มีทางด้านคุณตุ๊กกี้ว่ากันว่าซึ่งอ่าคุณตุ๊กกี้นี่ก็เป็นได้หลายอย่างบ่ว่าสิเป็นนักแสดงนะคะพิธีกรตลกคือว่าเป็นได้หลายอย่างแฮงในโตคนคนเดียวพี่น้องนะคะซึ่งก็ถือว่าอ่านี่ล่ะเป็นนักแสดงนะคะที่อ่ามีกระแสโด่งดังบางสังก็ได้ไปพี่น้องนะหลายๆคนก็รู้จักเล่าในนามครูเพ็ญศรีหาละคนก็รู้จักเล่าในนามตลกชื่อดังนะพี่น้องหาละคนก็รู้จักเล่าในนามอ่าพิธีกรชื่อดังว่าจังสันก็ได้ไปพี่น้องนะแล้ววันนี้เป็นใดในมื้อนี้ทางด้านบอสโจยมนินทร์ในขณะที่ว่ากำลังถ่ายคลิปกำลังถือกล้องขึ้นมาว่าสิอัดคลิปบรรยากาศนะคะอ่าของการไปอัดรายการหมอลำไอดอลว่ากันว่าทางด้านคุณตุ๊กกี้พอตั้งแต่ได้เห็นทางด้านบอสโจยมนินทร์ได้เห็นทางด้านพ่อดาบซอเราได้ยังมาหาทางด้านบอสโจยมนินทร์นะแล้วก็ได้มีการเข้ามาทักทายพูดคุยกันถือว่าน่ารักกันเลยทีเดียวสำหรับทางด้านคุณตุ๊กกี้พอตั้งแต่บอสโจได้เห็นหากันเลยนี่แหละได้มีการสอบถามเอียงหลากหลายอย่างพี่น้องนะล่ะค่ะคุณตุ๊กกี้พี่น้องเราก็ได้เว้าขึ้นนะคะว่า อยากสิไปขึ้นเวทีหมอลำนำพะนะพี่น้องนะแล้วก็ทางด้านพ่อดาบซอว่าจังไดพ่อดาบซออยากสิได้โตคุณตุ๊กกี้นะพากันอ่าทางด้านคุณตุ๊กกี้ก็ว่าพ่อดาบซออยากสิได้ท่อนใดทางด้านบอสโจยมนินทร์อยากสิได้ท่อนใดนะแล้วก็คุณตุ๊กกี้แล้วก็ยังได้มีการเว้าขึ้นอีกนะคะว่านี่ล่ะที่มาของคำว่าผู้ชายแย่งกันพี่น้องนะแล้วก็นี่ล่ะสำหรับอ่าทางด้านคุณตุ๊กกี้เขาก็สิรู้ว่าบ่ว่าเพิ่นสิไปโผล่หน้าในทางรายการใดเองก็ดี เพิ่นก็สิสร้างความสนุกสนานเฮ็ดมุกเล่นมุกออกมาให้เฮาได้มีเสียงหัวเราะถูกหม่องเนาะพี่น้องเนาะนะคะแล้วก็นี่ล่ะสำหรับคลิปคลิปนี้ก็ถือว่าได้รอยยิ้มกันเลยทีเดียวนะคะแล้วก็นี่ล่ะสำหรับทางด้านคุณตุ๊กกี้นะคะแล้วก็ยังได้อ่าเว้าขึ้นนะคะว่านี่ล่ะสิไปอยู่หรือสิไปอยู่ในวงปฐมบันเทิงศิลป์หรือว่าสิไปอยู่ในวงสาวน้อยเพชรแพงนะคะอุ้ยถือว่าเราก็ได้สร้างสีสันเฮาก็เห็นว่าเราได้เป็นพิธีกรนะคะเป็นพิธีกรหลายช่องด้วยกันนะคะแล้วก็การเป็นพิธีกรของเรานี่ก็ทำออกมาได้ดีแล้วก็โดนใจแฟนคลับ เอฟ ซี แล้วก็เชื่อว่าสำหรับแฟนคลับ เอฟ ซี ของคุณตุ๊กกี้นี่ก็หลายคือกันนะแล้วก็สำหรับนี่ล่ะ พอตั้งแต่เล่าได้อ่าออกคลิปนะคะได้ออกคลิปในช่องสาวน้อยแพงว่ากันว่าแฟนคลับ เอฟ ซี ของสาวน้อยแพงสิไปติดตามเล่าหลายขึ้นพี่น้องค่ะนี่ล่ะก็ถือว่าบ่ธรรมดาอีหลีสำหรับทางด้านคุณตุ๊กกี้พี่น้องค่ะสำหรับผลงานของเพิ่นนี่อุ้ยว่ากันมาวนเวียนอยู่ในช่องเวิร์กพอยต์หลายช่องด้วยกันพี่น้องค่ะที่ว่านี่ล่ะเป็นอ่า คนอีกคนนึงที่หลายๆคนอยากจะได้โตไปรวมในรายการนำเพราะว่าเล่ากะถือว่าเป็นอีกคนหนึ่งที่ได้สร้างเสียงหัวเราะได้สร้างรอยยิ้มนะพี่น้องเนาะค่ะสำหรับมือว่านี้เป็นใดทางด้านสาวน้อยแพงไปทำการแสดงอยู่ที่จังหวัดหนองบัวลำพูหลายๆคนพอตั้งแต่ได้เห็นภาพที่ทางด้านบอสโจเพิ่นได้อ่าถ่ายลงนะคะหลายๆคนได้เห็นแล้วก็พากันว่าเป็นเสียงเดียวกันว่า คนไม่ต่ำกว่า หนึ่งหมื่น คนนะแล้วก็นี่ล่ะได้ยินหลายๆคนเว้าเป็นเสียงเดียวกันนะคะว่าคนประมาณ สองหมื่น คนว่ากันว่าบัตรราคาหนึ่งร้อยบาทนะคะคันห้าหนึ่งร้อยบาทตีไป สองหมื่น คนพี่น้องสิได้จักบาทสองล้านแม่นแล้วพี่น้องนะก็ถือว่าบ่ธรรมดาอีหลีว่ากันมามื้อคืนนี้ล้านแตกอย่างแน่นอนก็ดีใจนำทางด้านผู้จัดผู้จ้างนะคะผู้ใดที่ได้จ้างวงสาวน้อยเพชรแพงก็ได้ใช้คำว่าอัญญะหลายคนแล้วพี่น้องนะคะโดยเฉพาะทางนั้นกับนั่นแกะว่ากันมาเป็นทางด้านผู้จัดรายใหญ่เพราะว่าเพิ่นกะนี่ล่ะไว้วางใจวงสาวน้อยเพชรแพงให้ไปทำการแสดงบ่ว่าสิไปทำการแสดงอยู่ไสนะคะบ่ว่าสิไปทำการแสดงอยู่หม่องที่ว่าอ่าเป็นสนามปราบเซียนนะคะวงสาวน้อยเพชรแพงกะทำลายสถิติกะเฮ็ดให้คนเข้ามาเบิ่งหลายจนล้านแตกก็มีแล้วพี่น้องนะก็นี่ล่ะ ถือว่าบ่ธรรมดาอีหลีสำหรับวงสาวน้อยเพชรแพงตั้งแต่ได้ทางด้านน้องอุ๋งอิ๋งเข้ามาประดับเข้ามาเป็นเพชรเม็ดงามในวงการหมอลำว่ากันมาน้องนี่ได้สร้างความอัศจรรย์เกิดขึ้นดูต่อดูนะแล้วก็เฮ็ดให้ทางวงสาวน้อยเพชรแพงนี่มีคิวการคิวงานหลายก็ถือว่าบ่ธรรมดาทางด้านคุณยายสุภาพเพิ่นก็เคยได้บอกขึ้นอยู่นะคะว่านี่ล่ะสำหรับทางด้านอ่าวงสาวน้อยเพชรแพงตั้งแต่กี้นี่บ่แม่นว่าคิวการคิวงานสิหลายขนาดนี้แต่ว่าต้องยอมรับเลยล่ะค่ะว่าตอนนี้นี่บ่ว่าสิเป็นทางด้านบอสโจเองก็ดีเพิ่นก็ถือว่าเพิ่นเก่งโซเชียลแล้วก็มีน้องอุ๋งอิ๋งเข้ามาอยู่นำก็เลยเฮ็ดให้ทางวงมีคิวการคิวงานการแสดงหลายขนาดนี้พี่น้องนะก็ตีละต้องยอมรับถึงความเก่งของทางด้านบอสโจยมนินทร์นำพี่น้องนะกว่าเพิ่นสิมาอ่ากว่าเพิ่นสิมีคิวการคิวงานหลายขนาดนี้นะคะเพิ่นก็ผ่านอุปสรรคหลายอย่างมาหวังจะก็ได้เป็นพี่น้องทางกันนี่ล่ะเป็นกำลังใจให้ทางนั้นบอสโจยมนินทร์นำนะแล้วก็สำหรับทางด้านน้องอุ๋งอิ๋งเพชรแพงว่ากันว่าตอนนี้นี่อู้ยสุดฮอตสุดปังอีหลีสำหรับเด็กน้อยคนนี้พี่น้องนะ ทุกมือมาไล่หล่นข้อพี่น้องนะเขาก็จะเห็นถึงอ่าจากการที่น้องได้มีการเฮ็ด อ่า โพสต์ลงงานนะน้องก็ได้มีการโพสต์ขอบคุณสำหรับทางด้านบ้านฮักเองก็ดี หรือว่าสิเป็นทางด้านแฟนคลับ เอฟ ซี เองก็ดีที่ว่าได้มีการมามอบมาลัยให้ทางด้านน้องอุ๋งอิ๋งเพนเพงแล้วเพราะตั้งแต่นี่ละทางด้านน้องอุ๋งอิ๋งได้มาลัยน้องก็ได้มีการออกมาโพสต์ขอบคุณสำหรับทางด้านแฟนคลับ เอฟ ซี ทางด้านบ้านฮักสู่ผู้สู่คนที่ว่านี่ล่ะ ได้มีการอ่ามอบมาลัยให้น้องน้องก็มีการออกมาขอบคุณเพราะตั้งแต่น้องได้มาโพสต์แบบนี้แล้ว แสดงถึงหยังแสดงถึงว่าน้องนี่บ่ลืมบุญคุณอย่างแน่นอนน้องไม่น้องไม่ลืมบุญคุณคนที่มีพระคุณต่อน้องอย่างแน่นอนบ่ว่าสิเป็นทางด้านบอสโจยมนินทร์เองก็ดีหรือว่าสิเป็นคนที่อยู่เบื้องหลังเชื่อได้เลยว่าน้องนี่เป็นคนที่กตัญญูแฮงนะคะเห็นบ่เรื่องราวของน้องก่อนสิมาอยู่ในวงสาวน้อยเพชรบ้านแพงนี่ใส่น้ำเสียงของเจ้าของในการทำมาหากินเพื่อที่สิหาเงินเข้ามาจุนเจือภายในครอบครัว ว่ากันว่าสำหรับน้องอุ๋งอิ๋งเพนเพงนี่กตัญญูจริงๆ พี่น้องนะเพราะตั้งแต่นี่ละมีอ่าผู้ใดก็ตามให้เป็นร้องเพลงยี่ไสน้องก็ไปเบิดหาว่ากันว่าอยากแสดงเงินเข้ามาจุนเจือภายในครอบครัว แล้วบัดนี้เป็นไงพ่อตั้งแต่ได้มาอยู่ในวงสาวน้อยเพชรแพงน้องพี่น้องเนาะหลายๆคนก็สิเห็นถึงบ่ว่าสิเป็นการที่ว่าน้องเห็นคนที่ว่าลำบากก่อนนะคะน้องก็พร้อมที่สิยื่นมือเข้าไปช่วยนะคะบ่ว่าคนที่อ่า ตกทุกข์ได้ยากน้องก็พร้อมที่สิเข้าไปอ่าส่งกำลังใจเนาะพี่น้องเนาะกันนี่ล่ะที่ว่าเป็นความน่ารักนะคะแล้วก็รู้ได้ได้ว่าสำหรับน้องอุ๋งอิ๋งเพนแพงนี่น้องนี่ สิเป็นอ่าขวัญใจมหาชนแบบนี้ตลอดไป แล้วก็สมแล้วที่น้องได้รับรางวัลขวัญใจมหาชน ได้ใจแฟนคลับ เอฟ ซี ไปเต็มๆแล้วก็ทุกมื้อมีความอัศจรรย์เกิดขึ้นกับน้องดูต่อดูนะคะแล้วก็นี่ล่ะสำหรับคิวการคิวงานของวงสาวน้อยเพชรแพงก็ถือว่าบ่ธรรมดาก็ดีใจนำทางวงนำพี่น้องเนาะนะคะก็เป็นกำลังใจให้นำแล้วก็ตอนนี้ก็ว่ากันว่าฝนก็เบิดไปแล้วนะคะ เข้าสู่หน้าหนาวนะคะก็นี่ล่ะสำหรับวงสาวน้อยเพชรแพงก็ถือว่าเป็นวงที่อ่าว่ากันว่าเป็นอันดับต้นๆของเมืองไทยเลยก็ว่าได้พี่น้องนะกันนี่ล่ะส่งกำลังใจให้ทางด้านอ่าผู้บริหารนะคะพี่น้องนะคะให้นี่ล่ะอ่าถือว่าเพิ่นเก่งแฮงนะคะเฮาได้เข้าไปเบิ่งในเฟซหนุ่มโจสาวน้อยเพชรแพงยามใดนี่ก็เห็นตั้งแต่เพิ่น โพสต์ความเคลื่อนไหวเพิ่นลงโพสต์นั่นโพสต์นี่เพิ่นเก่งแฮงพี่น้องนะบ่รู้ว่าเพิ่นเอาเวลาใดไปนอนนะพี่น้องก็เป็นกำลังใจให้นะองค์กรสาวน้อยแพงสู่ผู้สู่คนพี่น้องเนาะนะคะนั่นล่ะพี่น้องสำหรับมื้อนี้ก็มีเรื่องราวสิมาเว้าสู่พี่สู่น้องฟังซ้ำนี้ซะก่อนเนาะค่ะขอเข้ามาสวัสดีค่ะ